ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันจันทร์ที่10ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่16เลยนะครับเอาละนะเราก็จะไปพูดกันในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักในช่วงของสัปดาห์นี้นะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะเอาละเรามาดูเรือนการเงินก่อนของชาวราศีมังกร ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่ง อุดมเกณฑ์เขาเรียกว่าอัมพุอุดมเกณฑ์มีดาวบังคับคือดาวพระอังคารนะดาวพระพฤหัสบดีดาวพระเสาร์และก็ดาวพระราหูสถิตอยู่ในภพที่4นะพันธุภพที่5นะแล้วก็ภพที่9จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ถ้าว่าชาวราศีมังกรได้อุดมเกณฑ์นะเป็นในเรื่องของการเงินการทองก็มี คือเรื่องของการเงินการทองเนี่ยก็ถือว่ามีความโชคดีนะการเงินก็ยังคงลื่นไหลไปอย่างสบายๆนะก็ต้องบอกว่าเข้าฤกษ์ไม่ค่อยดีนะ เข้าฤกษ์โจโลฤกษ์แต่ว่าโจโลฤกษ์เนี่ย ก็เป็นฤกษ์ที่ต่อสู้แข่งขันนะก็มีการวางแผนมันแค่เหน็ดเหนื่อยเท่านั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้นะก็หมายความว่าได้แต่ผมมองว่าเนี่ยค่อนข้างที่จะได้และได้อย่างดีด้วยนะเพราะดาวเจ้าเรือน ที่พระราหูไปอยู่เนี่ยก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยก็มากุมลัคนาก็ถือว่าการเงินเนี่ยไม่มีปัญหานะเกี่ยวเรื่องของชาวราศีมังกรนะถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูในเรือนของ คู่ครองกันนิดนึงนะครับนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองเนี่ยก็คือดาวพระจันทร์นะณวันจันทร์ วันอังคารนะแล้วก็จนถึงวันพุธเนี่ย นะครับตั้งแต่ 10:54 น.นะของวันจันทร์ไปจนถึงวันพุธที่12เนี่ยเวลา 20:10 น.ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยอยู่ในเรือนของพันธุนะเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีเกณฑ์ที่ ญาตินะครับพี่น้องนะคนใกล้ชิดก็เขาก็จะมายุ่งกับเราอ่ะเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเราเกี่ยวเรื่องของคู่ครองเราเกี่ยวเรื่องของแฟนเราอยู่ที่ว่าเป็นเดชศรีมนตรีถ้าเป็นเดชศรีมนตรีก็จะให้คุณนะก็อาจจะมาช่วยเหลือในลักษณะต่างๆให้เราโอเคนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยก็จะยุ่งหน่อย <laughs> นะเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเกี่ยวเรื่องของทางบ้านจะมาจุนจ้านยุ่งอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะก็อาจจะทำให้หงุดหงิดได้บางท่านนะครับแต่ถ้าเกิดโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคจะเป็นช่วงที่ ครอบครัวก็มีความสุขดีนะกระหนุงกระหนิงนะสามีภรรยาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละหลังจากนั้นเนี่ย จะวิ่งเข้าไปในราศีพฤษภ นะเวลานะ 20:11 น.ในคืนในวันพุธนะในวันพุธ ไปจนถึงวันเสาร์นะ เวลา 7:19 น.ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะและไปเจอกับดาวพระราหู นะก็ต้องบอกว่า มันเป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระหนุงกระหนิงนิดนึงแต่ว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของการเงินนะก็ลองเช็คดูดีๆแล้วกันนะต้องบอกว่าเนื้อหอมเนี่ยเนื้อหอมแน่นอนนะครับแต่ว่า ด้วยราหูกับพระจันทร์เนี่ยคู่นี้เขาเป็นคู่แบบ มีนัยยะซ่อนเร้นน่ะแล้วพระราหูมาจากเจ้าเรือนการเงินด้วยไง เนาะมันกลายว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะฉกฉวยนะบางคนก็จะเป็นในลักษณะเจอกันครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่เจอกันอีกอะไรประมาณนี้ก็ลองดูดีๆนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่บางคนใจอ่อนด้วยนะบางคนหลงอะไรแล้วก็หลงแบบ หน้ามืดตามัวเลยนะด้วยอิทธิพลของเงาของพระราหูเนี่ยอมจันทร์นะก็เลยทำให้จันทร์เนี่ย บางทีหลงอะไรไปแบบง่ายๆก็มีนะไอ้ส่วนนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้แต่ก็ดูแล้วถามว่ามันกระชุ่มกระชวยใจไหมมันก็ชุ่มกระชวยใจนะมันก็โอเคอ่ะมันก็อาจจะเป็นแบบ happy อยู่เหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยแหละว่าให้คุณให้โทษถ้าให้คุณก็ happy แต่ถ้าเกิดให้โทษเช่นเป็นกาลกินีไปอยู่ในเรือนกาลกินีเนี่ยมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะคนที่เข้ามาจะหลอกเราได้นะครับเอาละหลังจากนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะ ก็คือในช่วงของวันเสาร์เนี่ย เวลา 7:20 น.ไปจนถึงวันอาทิตย์เลยเข้าเมถุนแล้วอันเนี้ย ไม่ค่อยดีแล้วเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนอริช่วงนี้จะทำธุรกรรมสัญญาอะไรก็ยังไม่ควรนะเพราะเวลาเข้าอริมันจะไม่ราบรื่นนะหรือมันจะมีความขัดแย้งกันในลักษณะต่างๆก็ต้องระมัดระวังรวมทั้งเราอาจจะตึงๆกับแฟนเรานะครับหรือคู่ค้าหรือคู่สัญญาในลักษณะต่างๆเอาเป็นว่าเกี่ยวเรื่องของคู่อะไรประมาณนี้ช่วงนี้ก็ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็นิ่งๆไว้ก่อนดีกว่านะ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ยังไงผมมองว่าน่าจะโอเคกว่านะเพราะว่าดาวไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เนาะนะแล้วเวลาดาวพระจันทร์ตกอริเนี่ยดื้อไม่ฟังใครนะก็ระมัดระวังไว้นะเอาละเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวเรื่องของเรือนการงานกันบ้าง นะก็แน่นอนนะกัมมะกุมลัคนา <laughs> อันนี้คือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่ถ้าเราได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรยังไงเนี่ยก็จะเป็นในช่วงที่งานค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับแล้วแต่ว่ามันก็ทำให้เราโอเคเนี่ยการงานเราดีมั่นคงได้เงินได้ทองได้อะไรประมาณนี้เวลากัมมะทับลักษณ์เนี่ยจะคิดจะอ่านทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานมัน มันคิดได้ราบรื่นติดต่อประชาสัมพันธ์หรืออะไรยังไงเนี่ยมันจะได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายค่อนข้างที่จะโอเคนะก็ถือว่าการงานดีคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานเหมือนกันนะครับแล้วคนที่มีงานอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีงานเยอะมากขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นนะก็ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่าการเงินผ่านนะการงานผ่านส่วนความรักเนี่ยผ่านช่วงหนึ่งนะครับผ่านสองช่วง ตอนที่อยู่อริไม่ค่อยจะดีตอนที่อยู่ในช่วงของวันเสาร์กับวันอาทิตย์ไม่ค่อยดีเท่านั้นเองนอกนั้นดีหมดนะเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเอาละนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ